สวัสดีชาว Socialcam ครับ เจอกันตอนเย็นนะ วันนี้เราก็มาอัดเสียงอีกแล้ว แต่วันนี้เรามีสมาชิกเยอะขึ้นนะ มีใครบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกัน คนข้างๆผมนี่เธอสวย มากถึงมากที่สุด เดี๋ยวเรามาเจอนะฮะ น้องโบนะคะ
สวัสดีค่ะ น้องโบค่ะ วันนี้ก็รู้สึกดีใจมากค่ะ เป็นวันแรกนะคะ ที่ได้มาอัดเสียง รู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยอ่ะคนข้างหลังใครอ่ะ
อ่ะ คนข้างหลังนี่หล่อมากนะ มาดูกันใครนะ
สวัสดีครับ เอฟ เอ็ม ครับ
อย่าแป๊บนึง คิดว่าคุณชายรณพีนะฮะ
อ่า
เพราะว่า
ทำไมดำแถว
มันย้อนแสง
เออต้องมานี่นะ ตรงต้องมาตรงนี้
ไม่ไม่เอา อายในการเข้ากล้อง
แล้วก็มีอีกคนหนึ่งก็คือ แม็กนัม
แมกนัม
ซึ่งเจอกันไปแล้ววันนั้น เพราะเพราะฉะนั้นวันนี้เราไม่ให้เจอ <laughs> น้องโบมีเพลงอยากเซอร์ไพรส์ไหมครับ
เพลงโบจะบอกว่าดนตรีมันมาก แค่นี้แหละ เต้นมันชัวร์อืม
สาวอิเล็กโทรนเต็มตัว
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่นะฮะ ฟังได้ทุกคนนะ
ค่ะ
ของผมนี่ก็จะเป็นสไตล์แบบ ขออนุญาต รักเธอตลอดไป อะไรอย่างนี้
ค่ะ ยังไงนะคะก็ต้องขอฝากผลงานพวกเราด้วยนะคะ
ใช
ศิลปิน่ค่าย เจ เอส แอล ค่ะ
Global Music สังกัดอยู่ใน เจ เอส แอล Global Media นะฮะ ซึ่งเป็นเจ้าของรายการ กิ๊กดูสงครามเพลงที่เราทำให้เรามีวันนี้
ชนะเลิศกันมาอืม
นะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามพวกเราด้วย สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ